พี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มาเด้อกินยำแหนมนำกันจ้า กินข้าวหรือยังจ้านะคะ พอดีช่วงนี้บ่ายกว่านะยำแหนมมาพอดีเลย ยำแหนม เจ้าของงามวงศ์วาน แซ่บ งามวงศ์วานสิบสองมีอยู่เจ้าเดียว ตอนนี้พี่นิดขายอิหยังอยู่ ขายตัวเจ้าของอยู่ตอนเนี้ย <laughs> ขายตัวเจ้าของอยู่ ให้ความรู้ ความเชื่อ ต่อไปก็สิขายสบู่ล้างหน้า เชื่อแล้วดีต่อชีวิตเราอีหลี คิดบวก แล้วก็ลงมือเฮ็ด เฮ็ดไปก่อน โดยที่เราไม่รู้ว่า มันจะได้อะไรในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ ให้เราเชื่อก่อนว่า เราทำได้ พอเรามาลงมือทำอ่ะ มันจะทำให้เราไม่หยุดทำ ทำจนกว่าเราประสบความสำเร็จ